ให้มายื้อเอานะ
นี่ลำไยยาก
เปิดพลังแป๊บนึง
ก็ยังยังเหลืออยู่นะคะยัง
อันนี้นี่นี่เอาตัวนี้นะเอาตรงนี้นี่เสือนะ
ถ้าท่านใดสนใจนะคะลำไยบ้านย่าอาชีนะคะ
โอ้เอ๊ะ
มันหวานแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
นี่
อืมหวานแล้วได้นี่
อ้าวนึกว่าขายหมดแล้ว
อ่าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
ยังไม่หมดเลยย่า
ยังหวานก็เก่า
ลูกใหญ่เหมือน
อ๋
ไปไปปิดเลย
กัน
อ
หวานก็เก่าไปไปปิดเลย
ผมมันลูกมันโตกว่าตอนที่เราเห็นตอนอาทิตย์ที่แล้วเลยดิ
มันโตขึ้นอีกมันโตขึ้นอีกเลยนี่นะ
โอ้คุณผู้ชมดู
อืม
เออแล้วออก
เอาเอาเอา
อย่าอย่าล้างค่อย
<laughs>
อะไรลงไปฮันเดอร์
นี่ลูกนี้ใหญ่มาก
อ๋อยัง
นี่ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันคือยิ่งนานมันก็ยิ่งโตไปเรื่อยๆแล้วก็หวานไปเรื่อยๆใช่ไหมดูดิ
ใช่ ใช่ใช่
ดูเนื้อเต็มๆเลย
มันสุกแล้ว
อืม
อืม
อืมเป็นไงป้า
อืม
อืม นู่นนู่นบนหัวน่ะ
อืม
มันหัวใหญ่มาก
โอ้อันนี้พวงใหญ่มาก
ตาโลตาโลเลย
เออ
แล้วคอยจะไปเฮ็ดตาโลก็เสด็จ
หักเอาเลย
ใครจะไปตาโล
พี่ค่ะ
หักเลย
มันกันเนี่ยขา
อ้าวคอยตั้งบ่ได้
อืม นี่มองไม่เห็นเม็ดเลยเห็นไหม
ใช่มองไม่เห็นเม็ดมันโตยังว่าอยู่
อืม
หักเลย
เอาไปเฮ็ดตาโลพอเด็ดเอา
หักเลยนะ
หักเลยหักเลย
หักแล้ว
หักเลย
ให้มันโป่งใหม่ใช่ไหม
อ่าให้มันโป่งใหม่หักเลย
เออยังอยากตัด
นี่ไงใช่หักเอาอีกหักเอาอีก หาทุกคนเพื่อนๆหักเอาเลย
อืมหวาน
หวานใช่ไหม
สดสดเจ็ดต้น
เพราะมันจะหวานกว่าที่แรกๆตอนแรกๆมันยังมัน
อืมหวานกว่าตอนเดือนที่แล้วอีกตอนไอ
เพราะว่าตอนที่แรกๆมันยังไม่สุก
ตอนที่มาครั้งที่แล้วอ่ะ
อืม
เอา
มันจะหวานไปเรื่อยๆลำไยน่ะ
ใครสนใจก็ติดต่อผ่านยาชีได้เหมือนเดิมเบอร์โทร
ได้ป่ะ ศูนย์แปด สี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่งเบอร์เก่าเบอร์เดิมแม่น้องอาชิ
ครับ อืม อืม
วันนี้ก็ส่งห้ากิโล
ว้า ตาโล
โอ้นี่พวงนี้สวย
ตาโล
เอาแขน
นี่พวงนี้
เออเอาเลย
นู่นน่ะไปตั้งไว้ด้วยนะ
เข้าไปข้างในก็มีเนี่ยมันซ่อนอยู่แถวนั้นข้างในอ่ะ
โอ้ดูพวงนี้สวยมากเลย
ปุ๊ไปไหมไปทำตะโล ไปเอาอีกไปเอาอีกไป
ดูจากกล่องเลยก็ได้ไง
เอาเอาเอาเลยนะฝากกล้องไว้กับป้าที่บ้านนะ
เอามาตั้งลงไป
อืมเออดึงขึ้นมาแล้วก็ปิดเอาเลยนะด้านบนนะ ป้าที่บ้านว่าย่าไป
บุ๊กกระโดดไปพวงนู้นนู่นกระโดด
ย่าไปเสือก็จะไปไหนอีก
กระโดด
เสือจะไปสุรินทร์โอ้กลับไปว่าอ้าวกระโดด
กระโดดยังไงไม่ถึงเนี่ย
กระโดดไม่ได้
<laughs>
เสด็จพี่ก็บอกเมื่อวานก็จะตกทุ่งนาแหละ
บ่
โอ้ยยังกะลาละเอาสนีอยู่
โอ้โหอย่างนี้ใหญ่มากเลย
ปิดเอาเลยดึงดึงลงมาดึงลงมา
ดูดิ คุณผู้ชมดูมันสวยขนาดไหนเห็นไหม
เออ
มองไม่เห็นดำของเม็ดมันเลยอ่ะเห็นแต่เนื้อขาวๆอ่องยองตองตอง
เม็ดเม็ดมันกลายเป็นเล็กเลย
อื ม
โอ้โห
อ่า เออ
อืมอืมพวกนี้ลูกใหญ่
อ่า ถึงไหมปูอีกน้อยหนึ่ง เออได้แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ ยังมีลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ยข้างบนเนี่ย แล้วตอนเก็บเก็บยังไงทีเนี้ย
ใช่
ใส่กันไดดิ
มันมีมันมีบันไดมันมีบันได
อ๋อมีบันได
บันได
มีบันไดมาตั้งแล้วเขาก็ปิด
อืม
ปิดเอาปิดเอา
เดี๋ยวเขาก็ปิดเอาเออก็ไม่รู้แหละมันพูดไทยกับไทยมันผสมผสาน
เด็ดเอา
โอ้เห็นแล้วลูกนี้ใหญ่มาก
เดี๋ยว อ้าวเอาเลย
เอาเลยเอาเลยอย่างเดียว
อ่ะกระโดดกระโดด
ว้า
กระโดดตะไลลงไปหันจับบริท่านได้
อ่ะ
เออ
ไหนลูกใหญ่เมื่อกี้มันหายไปไหนนี่มันซ่อนอยู่ตรงนี้
โอเค
พอละ
พอละ
น้ำตาลหวานคืนร้อย
หากะละเศร้าเจ็บคอหัน
เออ เอาไปอีกใช่ไหม เออ
อืมโอเคขอบคุณนะครับ
เอาเลย จ้า
ขอบคุณนะคะ
เอาเลยไม่ได้ว่าเอาเอาเลยนะปิดเอาเลยนะด้านบนเสือก็เอาน้อยจัง
อืมพอแล้ว
เป็นไงปุ๊ มากกอกได้น้ำตาลไปเต็มร้อยแล้ว
ค่อยว่าจะลดน้ำหนักไม่ได้ลดก็คือ
<laughs>
โอ้โห แล้วทีนี้ก็มืดฟ้าเมื่อฝนมาแล้ว
อืม
เนาะ
เจ้าจะเอาฝนเมื่อจำปาด้วยเหรอย่า
อืมฝนตกอยู่บ่จำปาดงนะ
ไม่ไม่ได้ตกนะเมื่อคืนเนี่ย
อืมอันนี้ก็เหมือนกัน
เพิ่งจะเพิ่งจะไม่ตกเมื่อคืนเองนะย่า
แมนอันนี้ก็เหมือนกัน
ได้กินได้เหรอ
กินได้ลูกหนึ่ง
เอาผลไม้ก็กินได้ตัวมันบริเพชร
เออ
จะกินได้เบิดสุอันละวะ
เบอร์ อืม
อืม
ก็เป็นเบาหวานนี่ละ
ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดินทางกันต่อ
ค่อยไม่ได้ค่อยกินก็ได้แต่ก็ดอได้ค่อยยันไอ
วันนี้ค่อยกินเยอะมาก
อืมยุง
ถ้ากินไปแล้วมันไออ่ะนะ
จะเก็บได้ยังไง
เออเขาเอาอยู่เฮ็ดอ้อ
ป้าเฮ็ดแดง
จ้า
ป้าไปเอามา เดี๋ยวนี้บ่วิวนี่นะ
เดี๋ยวนี้เลยเมื่อกี้
ไหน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 ได้อะไร
เออ
เอาถุงมาใส่
เด้อเด้อเด้อ
เอาแจวมาแจวมา
เอาแอนไทยกันได้กันเลยอยู่ท่าแล้วนี่
จะโอ๊ตจะจำเลยบอกโอเค
เอา
จำเลยได้
เดี๋ยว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 
เอากินสดเลยบ่
ยังไม่มีครบอยู่เป็นตั้งแต่ชุดตั้งแต่
เอา จะสร้างไว้ว่าต้มมะเขือป้าเธอเฮ็ดแจวหัวโปกมาพร้อม
เจ้าสี่โมง
จ้ามันว่า ต้มเรียบร้อยแล้ว
ต้มแล้ว
บ่ลุงนะลุงในถือต้มแล้ว
ต้มดิบ
อ่า
ถึงต้มแล้ว
เอางามๆเลยนะเนี่ยขุดบางกีดิ
อ่ะอ่ะอ่ะพอต้องซ่อมนะ
เออเอามาซ่อมพูด
ใส่ถุง เอาใส่ถุงใส่ถุง
เหลือแต่ตัวนี้มีได้ซ้อม
เปล่า
เอาเสื้อถุงเอาถุงมาเนี่ย
กันยังว่าเด็กครบไปหลับเวลา
โพย
โอ้เนาะ
ถุงมาเสื้อน้องไหม
ป้า
สร้าง
เลย
ยูทูบช่องนี้ดิ
คือนอกข่าวเลยวะ
ถุงใหญ่ฮะ
เออ
ก็นั่นเอง
ถ้านอกเขียวนอกใหญ่ค่อยไปเอา
โอ้
เรื่อง
เนาะ
มาอยู่
หน่อไม้อะไรทำไม
อืม
เอาสร้างยูทูบ
ขาดชั่ว
หน่อไม้ไล่
ในโทรศัพท์ใหม่นี่นะ
อะไร ขุดเอาจ้ะ
ป่วยเพราะได้โทรศัพท์ใหม่นี่
พูดเอา
โอ้ขากล้องนี่ทิมเลยเนาะขอมาเด้อขากล้องนี่เด้อ
ไหลตัดตัด
พูดเอาอันนี้ขาว
ไหลเอาหุ้นก็ไหลลงเอาหุ้นก็ไหลลง
แยกแยกขาวแยกขาวรู้ไหม
แยกบ่
เอาขาวไว้ขาวไว้ต่างหากเอาไว้แกง
ยังว่าคนก็ได้ซ่อมรถอันโทรศัพท์ก็ได้ซ่อม
อ๋อ แบบ มันได้สองแบบอะ
อืมมันได้นอก
แบบนอนนั่งดิน
ได้
นอกเขียวเอาไว้ต้ม
มันได้สองแบบ
เออ
ก็ไม่ลายทั้งเบิร์ดเหรอ ลายทั้งหมด
งาน
หน่อไม้ไล่
โอ้หน่อไม้ไล่
ไล่แม่ ไล่แม่ไปไกล ไล่มาลี ไล่มาลีไปไกล
อืม
อันนี้ก็นอกขาวเดี๋ยวตา
อาซียัง
อืม
โอ้ดาดาสองตัวนี้
โอ้
ถือถือใหม่ด้วยกล้องถือแบบเมื่อกี้นี่ถือแบบเมื่อกี้แล้วเป้าดาดาสอง
พอประตูออกมาแล้วมันยกกล้อง
บาบาบลา
เอาเอาอันป้าลำไยเอาให้
อืม
หลุดมือในแม่หลุดมือในแม่
ไม่ได้
ยาลูด
เอาไปเอาโทรศัพท์ไป
เขาเจออยู่นี่เด้อเขาเจออยู่นี่เด้อ
ว้ายกูล่ะ เพิ่นเพิ่นป่วยโอ้ยของเขาเยอะแยะ
อ่า
ดีแล้วป่ะครับยาใครแน่หรอป่ะ
โอ้
ดีขึ้นแล้ว
แล้วเราสั่งว่าอย่าเอามาต้อนร้านแล้วละมา
เออเนี่ยนี่นี่ว่าพอดี
เออ
อันลำไยสั่งก็เออป่านนะถุงนึงคนละห้าสิบ
ลำไยลำไย อ๋อ โอ้ นี่ไงเห็ดละโงกของเรา
เห็ดละโงกอันได้เห็ดไข่ลูกหนึ่ง
ลองตีเอาไว้บ่
บอก
แต่คำมันกินแล้วก็ที่มันเลยปะเห็ดไข่
โอเค
เห็ดไข่อ่ะ
ได้เห็ดละโงกทั้งหมดเลย
ปิ้งแล้วป่ะปิ้งไว้ถ้าปิ้งไว้บ่วิว
ต้มแล้ว
เขาพอใจวิว
โอ
โอ้ของฝาก
ยา
เห็ดแด้งด้วยเห็ด
ของฝาก
โอ้ยเห็ดแดง
แดงนะ หาเมื่อวานนี้
อ่ะอันนี้ของฝากจาก
ปากขาดบ่มือมันหลายมือผลว่ะ
ของฝากไม่ดาไม่ของฝาก
อ่ะ
โอ้ยตาปืนมา
ไม่ดาสั่ง
เออ
ของฝากไม่ด่า
อันนี้เราเข้าไปจอบโง่และ
แต่ว่าเงินเราไปท่านได้จ่ายได้
หามาเมื่อวานนี้
บอก
เงินเราไปส่งจะประดุงเด้อหาที่บาท
เห็นจะไปเห็นจะไปถ่ายคลิปแล้วเนาะก็ได้
ครับผม
มืออื่นเอาไปส่งจากบัตร
เขาเว้าอยู่โหโรงเรียนก็อ้อจนว่ามื้อเดียวนี้เออเออมื้อนี้ล่ะ
บอกนี่นะบอก
เห็ดแดงก็
มันไม่ได้ไม่ได้เวลาไปหาต้องพักเล็กน้อย
อืม แม่นอยู่โอ้
พอดีเราไปฝากอีเบอีพวกเขานี่
อืม
เออเอานอกเขียวไปฝากยานอกขาวให้ลูกไผ่
<laughs> คนละถุงเฮาบ่
คือกันเลย
ผู้เฒ่านะเขาปกติมากขม
เออ
แต่ว่าเฮาผู้หนุ่มเขามักแบบหวานๆจักหน่อยนึง
เฮาไม่เอาไป
เอาละไอแม่กับพ่อแล้วละ
มันอันมันทายสำบายอยู่
มันห่วงคืออะไร
ธรรมดาอะไรกับเพชรขั้วทันจอเลยนะไม่ยาเอานอกขมไปผู้เฒ่าเขากินแบบรสชาติไม่ค่อยรู้เนี่ย
โอ้บ้านคุณบุญเยอะแยะพอนะเขาไปไกลไปเนาะ
เมื่อมูลยังพอแล้ว คือฝากแล้วมี
ของยาใส่ของยาที่เขาฝากยาที่เลย
โอ๊ย ถุงเฮานั้นล่ะ
แย่ปลูกลำไย
ใส่
จะ
<laughs>
มีแต่
เปลือก
บ่มีใด
ตัวและหัวใจเลย
บ่มีใดบ่ป่วยเด้ซะ
นี่ว่าว่าผูกคอต่อแขน
ว่าจะเอายังมากิน
เอาหยัง สิเอาหยัง
น้องใหม่จักถุงกับบ่มี
ก็ค่อยว่าอยู่ได้ไปปีนมักลำไยเพราะมันมีไผปีน
ถ่ายคลิปกับหาวไม่พร้อมมันนี่ก็ได้
<laughs> แล้วว่าป่วยเนาะ
เพราะว่าว่าจะเฮ็ดหัวใจมันก็คือว่ะกินให้กันได้หน่วยสองหน่วยจากได้ฟิว
<laughs>
เห็ดก่อทำไมเป็นสีแดง
เกิดก่อนแดง
เขาถามกันกันสิหูว่าเขาเก็บมาเขาไม่เคยไปเก็บสักเทื่อ
ได้ยินแต่เขาว่าโหแถวโหโรงเรียนแต่นี่เฮ็ดอ้อเฮ็ดนั่นแหละน้ำหมองอ้อแต่ได้ว่าซั่น
อืม
เมื่อเช้าเนี่ยเขามาผู้แหงนะ
แม่นบอก ไปแต่ไปเก็บเนาะถ้ามันมีได้เวลา
อืม เออ
ต้องไปทับกับบ่มนแล้วเลย
อีแดงไปเอาแล้วเขาอีแดงเขานะพาเดียวไปเอา
น้ำมันมาจากโมง ไปบอกเวลาอยู่บอก
แต่ ปีกายเนี่ยสี่โมงถ้าบอกสิบแปดนาฬิกาคงไม่เกินนั่นแหละ
ในใบสิบแปดนาฬิกา
อืมในใบสิบแปดนาฬิกา
เราไปซื้อ
เพื่อห้าละมือ
ได้กับนาฬิกาปกติหาแล้วดิได้ดิได้ดิก็ต้องตื่นพร้อมมัน
อืม
ว้า
น่าเมื่อฟ้าระบาย
โย่ เขาบ่ได้เงินแต่เฮ้ยก็ไปหาเห็ดบ่ได้เฮาก็ได้
อืม
ก็บ่ได้เอาซ่อนนะเฮ้ยเพื่อนนี่ก็มีนอนนะเฮ้ย
เฮือน
เอาวิว
เฮือนอยู่กกอกมีได้บ่
เฮ็ดมา
เอาอัน